สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับสู่คลาสสอนแยกส่วน คลาสนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าการทำโมเดลมันยากลำบากขนาด <coughs> คลาสนี้จะทำให้ทุกคนรู้ว่าแต่ละส่วนแยกยังไง และทำไมถึงต้องแยกเช่นนั้นค่ะ ใน EP นี้เราจะมาเริ่มปูพื้นฐานของการแยกส่วนกันก่อน 1. อะไรก็ตามที่มีซ้ายขวา แยกให้หมด ตา หู มือ แขน คิ้ว เท้า blah blah แยก ปากมีอันเดียวไม่ต้องแบ่งครึ่งนะคะ 2. สิ่งใดๆที่มีการเว้นช่องว่าง เท่ากับ แยก ยกเว้นเป็น pattern ค่ะ เช่น สมมติว่าลายเสื้อของน้องคนนี้เป็นลายจุด ซึ่งจุดก็จะมีช่องว่างระหว่างจุดใช่ไหมคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องแยกเป็น 1 จุดต่อ1 layer เราสามารถรวมเอาทุกจุดเอาไว้ใน layer เดียวกันเลยก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็นไฮไลท์ตานะคะ เราชอบที่จะให้แยกหนึ่งไฮไลท์ต่อหนึ่ง layer เพราะว่าเราเอาไปทำฟิสิกส์สนุกดีค่ะ <laughs> ต่อไปเป็นตัวอย่างของเอฟเฟกต์นะคะ พวกหัวใจหรือว่า sparkle วิงวิงส่วนตัวเราอยากให้แยกหนึ่งอันต่อหนึ่ง layer เพื่อความสะดวกในการทำแอนิเมชันนะคะ ก็คือเผื่อๆไว้นั่นแหละ แต่ถ้ามั่นใจว่าไม่ได้เอาไปทำแอนิเมชันแน่นอน แค่อยากให้น้อง rig ลอยอยู่เป็นกลุ่มๆเฉยๆ จะลงมาใน layer เดียวเลยก็ได้ค่ะ 3. นอกจากวาดในพื้นหลังสีขาวแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีอื่นๆ เพื่อตัดสีเลอะด้วยค่ะ 4. การแยกเส้น สี แสงเงา pattern จะทำให้ rig ออกมาดูมีมิติขึ้นค่ะ กรณีวัตถุไม่มีแสงเงาหรือ pattern ไม่จำเป็นต้องแยกก็ได้ หรืออยากแยกเอาไว้ให้ลูกค้าเปลี่ยนสีได้โดยไม่กระทบสีเส้นก็ตามสะดวกเลยค่ะ 5. ตั้งชื่อ layer ด้วยค่ะสำคัญมากและมากที่สุด ตั้งชื่อด้วยภาษาอังกฤษ ไม่เว้นวรรค ถ้าจะเว้นวรรคให้ใช้เครื่องหมาย underscore แทนค่ะ 6. วาดมาให้เต็มไม่ว่าจะถูกอะไรบังไว้ก็ตาม เช่น แขนของน้องคนนี้นะคะที่ถูกตัวบังไว้ แล้วก็ผมหลังของอุเมะที่ถูกตัวบังไว้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตามคลาสนี้ได้ทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็น ถ้าคลาสนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ สามารถสนับสนุนเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ หรือ donate ได้ที่Tipme นะคะ 1 บาทก็ได้ ถ้าใช้พร้อมเพย์จะขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย